จะมาอัปเดตราคาบิตคอยน์นะครับ ตอนนี้บิตคอยน์อยู่ที่ 28,239 ดอลลาร์นะครับ ส่วนลูน่าก็อยู่ที่ 0.29 นะครับ ฟิวเจอร์อยู่ที่ 0.17 นะครับผม ลูน่า ตัวธรรมดาปกติอยู่ที่ 0.30 ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นแล้ว กล่าวว่าจะออกจาก Binance นะครับ Binance วันที่ 18 นี้นะ น่าจะถอดออกจากกระดานเทรดเลยนะครับ ดังนั้นแล้วข้อหลายคนอาจจะแทงลงนะครับ ตอนก่อนหน้านี้ พยายามหาเหรียญที่ก่อนเข้ากระดานเทรดเขาก็เปิดฟิวเจอร์ไว้ เขาก็ซื้อไว้ พอเข้ากระดาน Binance มันก็จะขึ้นแรงมากๆ 200-300% แต่ตอนนี้มันก็มีคนเหมือนกันที่คิดว่าจะออกนอกกระดานเทรดวันที่ 18 ของ Binance เขาก็อาจจะเปิดฟิวเจอร์แทงลงก็ได้นะครับ ความหมายก็คือเปิดแทงลงนะครับ คิดว่ามันจะลงอีก แต่ความหมายตอนนี้บลูน่ามันอยู่ 10 บาทนะครับ ส่วนฟิวเจอร์นี่อยู่ประมาณสัก 6 บาทนะครับ แล้วเราคิดว่ามันจะมีโอกาสลงไปเหลือ 1 บาทหรือเปล่า ถ้าลง 1 บาทจาก 1 บาทไป 10 เนี่ยเขาคือ 1000% นะครับ ดังนั้นแล้วก็ทุกคนคิดต่อนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาว่า Binance ออกแล้วต่อไปมันจะลามมาถึง OKX ไหมหรือว่าบล็อกเทรดอื่นๆ หรือเปล่า หรือว่าตัวนี้จะหายไปบนโลกใบนี้ หายไปกลีบเมฆนี้ ทุกคนก็ต้องคิดต่อนะครับ ก่อนหน้านี้ใฝ่หาเหรียญก่อนเข้ากระดานเทรด แต่ตอนนี้ แนวทางเหรียญออกนอกกระดานเทรด หรือคงต้องไปหาเหรียญออกนอกกระดานเทรดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ฝากไว้ให้คิด ฝากไว้คิดครับผม